อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม อ่าวันนี้ผมก็มีเว็บขุดมาฝากเพื่อนๆนะครับ อ่าถ้ามีเสียงไก่รบกวนผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่าผมก็อัดคลิป อ่าเวลานี้นะครับผมตีห้าสี่สี่สิบเอ็ดนะครับผม อ่า อัดคลิปเวลาไก่ตื่นแต่คนยังไม่นอนครับ อ่าผมก็นั่งหาเว็บอ่า หาเว็บขุดเว็บเคมดีๆมาให้เพื่อนๆนะครับผม ถ้าผมพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มากดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามก็มากดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ใครที่หาเว็บเคม หาเว็บเคมทำก็ มาเลื่อนหาดูได้เลยนะครับผมผมก็ลงไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผม รับประกันได้เลยนะครับเว็บเคมทุกเว็บ เคมไวถอนไวนะครับ ได้เยอะถอนไวนะครับผมก็คัดกรองมาแล้วนะครับผม ก่อนไปดูวิธีการ สมัครผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แต่เราไปดูวิธีการสมัครกันครับ อพอเพื่อนๆคลิกลิงก์ไปแล้วเพื่อนๆจะเจอหน้านี้นะครับผมให้เพื่อนๆกดขีดสามขีดนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดลงชื่อตรงนี้นะครับผม จากนั้นให้เพื่อนๆใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ หรือ U หรือ username ของเพื่อนนะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนใส่อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านของเพื่อนเหมือนกันนะครับผมสองช่องนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกด reCAPTCHA นะครับผม แล้วก็กดติ๊กถูกยอมรับตรงนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆกดลงชื่อเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการสมัคร เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูในระบบกันนะครับผม อ่าพอเพื่อนๆเข้ามาแล้วเพื่อนๆเจอหน้านี้นะครับ อ่าเพื่อนๆก็เลือกขุดได้เลยนะครับผม อ่าสามสิบสกุลเหรียญนะครับอ่าเพื่อนๆอยากขุดเหรียญไหนเพื่อนๆก็ อ่า เลือกขุดได้เลยนะครับผม อ่าวิธีการขุดก็ให้เพื่อนกดที่การขุดตรงนี้นะครับ กดการขุดตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนตัวผมก็ขุด Litecoin ไว้นะ ผมก็ขุดไว้ได้พักหนึ่งแล้วนะครับผม แต่ผมลืมเอามาลงนะครับ <laughs> พอดีทำ ทำไว้เยอะนะครับผม ทำอยู่หลายเว็บนะครับ หลงหลงลืมลืมบ้างนะครับผม เว็บนี้ก็เปิดยังได้ไม่นานนะครับ เพิ่งเปิดมาได้ยังไม่นานนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูวิธี อ่า วิธี อ่า วิธีอย่างอื่นกันนะครับผม อ่า ให้เพื่อนกดที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ อ่า ผมพาไปดู อ่า พาไปดูการแลกเปลี่ยนนะครับผม อ่า นี่ข้อดีมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับผม การแลกเปลี่ยนเงินทุนนะครับ อ่า เพื่อนๆสามารถนำเหรียญที่เพื่อนๆขุดไว้ อ่า ที่เพื่อนๆขุดไว้นะครับผม อ่า มาเพิ่มแรงขุดได้นะครับ อ่า ให้เพื่อนกดเลือกสกุลเงินนะครับผม อ่า นี่นะครับผม ให้เพื่อนกดเลือกสกุลเงินที่เพื่อนๆจะลงทุนใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนๆกด อ่า เพิ่มสกุลเงินตรงนี้นะครับผม เพิ่มเป็นคาวนะครับ อ่า ให้เพื่อนเลือกคำว่าคาวนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดแลกเปลี่ยนด้านล่างได้เลยนะครับผม อ่า ผมก็ได้ อ่า ลองแลกไปครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เป็น อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม อ่า ที่ผมแลกไป อ่า เริ่มแรกมันจะมีแค่หนึ่งร้อยนะครับ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่า ส่วนเพื่อนคนไหนจะลงทุนก็ อ่า เอาแค่พอกำลังนะครับผม อ่า การลงทุนมีความเสี่ยง อ่า การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม อ่า ผมก็เริ่มพูดติดๆขัดๆแล้วนะครับผม <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผม อ่า เพื่อนๆจะลงทุนเพื่อนๆกด อ่า ซื้อระบบตรงนี้ได้นะ นี่นะครับผม เพื่อนๆจะลงทุนอะไรลงทุนยังไงนะครับผม อ่า ให้เพื่อนๆกดเพิ่มกระเป๋า กดเพิ่มกระเป๋าไปได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า มันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่า ลิงก์แนะนำนะครับผม ให้เพื่อนกดเข้ามาที่คำว่าโปรโมชั่นนะครับ อ่า เพื่อนๆก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไป อ่า ไปเชิญเพื่อนได้เลยนะครับผม อ่า แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าได้ค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนยังไงนะครับผม อ่า นี่ดูพันธมิตรที่ว่ามา อ่า มาสมัครต่อเรานะครับ อ่า เขาน่าจะให้เป็นเฮดนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้ อ่า แนะนำใครนะครับ ถ้าผมถึงยอดถอนเดี๋ยวผมจะมา อ่า จะมาถอนให้เพื่อนๆดูนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะผมเว็บนี้ อ่านี่นะครับผม ที่ผมแลกไปนะครับ อ่านี่นะครับที่ผมแลก ที่ผมแลกเป็นเฮดไปนะครับผม อ่านี่ก็เงินฝากที่ผมพาเข้าไปดูเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูวิธีการถอนยอดถอนกันนะครับผมว่าขั้นต่ำมันเท่าไหร่นะ อ่าให้เพื่อนกด อ่ากดมาตรงนี้เลยนะครับผม ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์มา อ่ามา เข้าใน Google Chrome นะครับ อ่ามันจะทำงานได้ง่ายนะครับผม อ่ามันแปลภาษาไทยให้นะครับ อ่านี่นะครับ Bitcoin ก็ขั้นต่ำ หนึ่งแสนซาโตชินะครับผม อ่า Litecoin ก็จะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ซาโตชินะครับ ให้เพื่อนๆคัดลอก อ่าลิงก์กระเป๋าใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่าจากนั้นก็ให้เพื่อนๆกดถอนตรงนี้นะ อ่าวิธีการถอนก็ประมาณนี้นะผมใช้ได้ทุกกระเป๋านะครับเพื่อนๆจะถอนเข้ากระเป๋าไหนก็ได้ทุกกระเป๋านะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผม มันก็ไม่มีอะไรมากนะ เว็บนี้ เข้ามาเพื่อนๆกดสมัครเสร็จเพื่อนๆเข้าระบบมาเพื่อนๆก็กด กดขุดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีหลักๆก็มีประมาณนี้นะผม พูดผิดตรงไหนติดขัดตรงไหนก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าถึงยอดถอนเดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมีประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ